มีพระพระปิรันของคุณอาห้าหมื่น
ยกเมืองฟ้าหายาก
ถูกไหมห้าหมื่นแล้วก็มีพระกิ่งไพลี อันนี้หกหมื่นห้า
หมื่นห้า
อ่าแล้วก็มี เอ่อกะลา
กะลา
อ่า
ใหญ่หมื่นหก
หมื่นหก
กะลาเล็กหมื่นหนึ่ง
อ่า
หมื่นหมื่นเดียวพอ
ครับ ครับ
แล้วก็องค์เล็ก
ครับ
สักสามหมื่นพอเอ้สามพัน
อ่าสามพัน แต่ว่าตอนนี้ ที่ที่ติดอ่ะคุณอาที่ติดนะก็คือมีติดอันนี้ อันเนี้ย ตอนเนี้ยราคามันไม่เหมือนเก่า
ใช่อันนี้ผมเข้าใจอันนี้ผมเช็ค
ซึ่งซึ่งจากที่ผมคำนวณเนี่ย อันเนี้ยผมผมมองราคาห่างกันเยอะ นึกออกไหมแต่เดี๋ยวคุณอาฟังผมอย่างนี้ก่อนนะ ตอนนี้สิ่งที่คุณอาประเมินให้ผมเนี่ยคือห้าหมื่นบวกหกหมื่นห้า บวกหมื่นหกบวกหมื่นหนึ่งบวกสามพัน ตอนนี้เท่ากับยอดเนี่ยไม่รวมเหรียญรอห้าเนี่ย เนาะ มันมันคือ เอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน
หมายว่ารวมตามที่ผมบอก
ใช่ นะครับคุณอาอย่างนี้นะตอนนี้ อันอันอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
หลวงพ่อเดิมอันนี้ผมไม่รู้ราคา
อ๋อแต่ว่าอันนี้อันนี้จะอันนี้เราจะคิดต่างอันนี้จะสำหรับผมผมว่าไม่ใช่หลวงหลวงพ่อเดิม เนาะอ่ะเดี๋ยวคุณอาแยกก่อนนะเดี๋ยวคุณอาฟังผมนิดเดียว
ได้
เนาะฟังผมนิดเดียว เอ่อที่คุณอาตีผมเนี่ยคือยอดรวมเนี่ยมันได้หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน
หมายถึงตีราคาตามที่คุณบอกเมื่อกี้นะ
ใช่ถูกต้องอันนี้คุณอาตีห้าแสนถูกไหมถูกไหม อันนี้แยกก่อนนะอันนี้ตีห้าแสนอันเนี้ยส่วนตรงเนี้ย คุณอาฟังผมนะคุณอา หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเนี่ยโอเคถูกต้องไหม คุณอาฟังผมนะ ผมคิดให้คุณอาเนี่ย สองแสนกับสี่พัน ผมพลิกกลับเพิ่มให้คุณอาไปอีกหกหมื่น คุณอาฟังผมนะอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ สิ่งที่บางอย่างคุณอาตีน้อยเกินไป ผมเพิ่มให้คุณอาเป็นสองแสนกับสี่ผมเข้าใจผมเข้าใจอันไหนที่ลดอันไหนที่เพิ่มผมเพิ่มได้ผมเพิ่มให้นะเท่ากับว่าผมซื้อคุณอาเนี่ยเป็นสองแสนกับสี่พัน นะ คุณอาโอเคนะเราคุยแบบ คือผมผมรู้ว่าคุณอาคุยแล้วอ่ะคุณอาเป็นยังไงผมรู้เลย คือตรงไปตรงมานะแล้วคุณอาเป็นคนที่ สุดยอดอ่ะผมรู้สึกว่าคุณอาเป็นอย่างนั้นเท่ากับว่าวันนี้เดี๋ยวผมเช่าคุณอาสองแสนกับสี่พันนะคุณอาครับนะไม่ต้องกังวลนะครับอันไหนผมเพิ่มได้ผมเพิ่มให้อยู่แล้วเอาคุณอาเอาเงินสดนะ เงินสดนะโอเค
โอนก็ได้
อันนี้ยอดคุณอาครับ เสียดายนะ บางทีก็เสียดายแต่ตัดไปอย่าไปคิดมากนะผมไปนะพี่โทรหาผมนะครับนะเดี๋ยวโทรหากัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ